จะให้ชม จะให้แฟนๆชม แปลงพริกนะครับ พริกเผ็ดๆนะครับ เผ็ดๆ ตอนนี้ยังเป็นต้นหนุ่มๆอยู่ครับ หนุ่มสาวนะครับ เป็นแถวนะครับ เป็นแถว เป็นแถว เป็นแนว วางกลางนี่ก็โรยแกลบครับ เขามีลงสีครับ แกลบลงสีครับ คุมหญ้าวัชพืช ก็ยังงามครับ งาม ตอนนี้กำลังเพิ่งจ่อดอกนะครับ ได้กินแน่นอนครับ แบบนี้ แบบนี้เห็นมีอนาคตแน่นอนครับเนี่ย นี่ได้เงินแน่นอนครับ ดูดอกสิครับ ดูดอก ทรงพุ่มนะครับ ทรงพุ่มดอก ใช้น้ำหยดนะครับ ปุ๋ยต่างๆ แล้วก็ธรรมชาติบ้านเราก็ ปุ๋ยสำหรับใส่พริกก็สูตรเสมอนะครับ เสมอ 15 15 15 หรือปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพก็ถ้ามีก็หามานะครับ ถ้ามีก็หามา ปลูกแค่ 5 แถวครับ 1 2 3 4 5 5 แถวครับ ยาวประมาณ 100 เมตรครับ กินไม่หมดครับ ขายครับ ขาย สวนเจยาครับ เจยา น้องเดินครับ ติดต่อซื้อพริกมาซื้อที่นี่เลยครับ อีกไม่ถึงเดือนครับ พาเพื่อนๆมาดู แปลงมะเขือเทศครับ ใครปลูกมะเขือเทศไม่ได้กินหมากกินผลมาดูนะครับเนี่ย โอ้โห นี่หลบอยู่นี่เองนะ หลบอยู่นี่เองครับ ได้ขายแน่นอนครับเนี่ย มะเขือเทศเป็นลูกแล้ว มะเขือเทศนะครับ หลบอยู่นี่เองครับ มะเขือเทศนะครับ นี่มะเขือเทศใหญ่นะครับ ทำแกงส้มอร่อยครับนะ แกงส้มต้มยำอร่อยครับ เริ่มสุกแล้วครับเนี่ย เริ่มสุกแล้ว เป็นใช้ได้นะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เขือเทศ ทำร้านให้มันครับ ฝังเสาขึ้นครับ ฝังหลัก ก็คลุมพลาสติกครับ น้ำหยดคลุมพลาสติก สำหรับที่เห็นอยู่นี้คือ แปลงถั่วนะครับ ร้านถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเขาทำร้านด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ รูปแบบนี้ ก็เหมือนกันครับ สองแถวครับ ระบบน้ำหยดนะครับ กำลังจ่อดอกครับ จ่อดอก สะพรั่งเลยครับ ได้ปุ๋ยได้น้ำ กำลังจ่อดอกนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ สองแถว ยาว 100 เมตรนะครับ พื้นที่ให้โล่งครับ โล่ง โล่งคือไม่มีสิ่งปกคลุมครับ เช่นต้นไม้ใหญ่อะไรต่างๆนะครับ ผักของเราจะได้รับแดด เต็มที่นะครับ ผักหรือถั่วหรือ พริกนะครับ แค่นี้ก็มีความหวังแล้วครับเนี่ย เห็นแสงสว่างเลยนะ ได้กินแน่ๆครับ ถ้าควายไม่เข้ามากินนะครับ ควายเข้ากินนี่ไม่ ถึงชั่วโมงนะครับนะ ไม่ได้ครับ ต้องปรับไหมกันนะครับนะ ล้อมคอกต้องดี ล้อมคอกดีๆครับ ล้อมดีๆครับ ถึงค่อยปลูกของ ไม่ใช่ปลูกของแล้วไม่ล้อมคอก กินแน่นอนครับ ทำคอกลวดหนามครับ คือแนวระบบน้ำ ระบบน้ำ ระบบน้ำ ท่อเมน แล้วก็ ท่อเมนหลักแล้วก็ท่อย่อย ท่อย่อย ถึงเวลาก็สับสวิตช์ครับ สับสวิตช์ สับสวิตช์ นี่ก็ปุ๋ยขี้หมูครับ ขี้หมูงามอยู่แล้วครับ ปุ๋ยรองพื้นขี้หมู เดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งเราจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ตอนนี้ยัง จ่อดอก สำหรับแตงกวาครับ แตงกวาปลูกกับพื้นนะครับ แตงกวานะครับ แตงกวา แตงกวาครับ ก็เด็ดใบมันออกครับนะ ใบดกเกิน เก็บไปแล้วหลายรอบนะแตงกวาครับ ปลูกกับพื้นได้ไม่ต้องทำร้านนะครับ แถวเดียวแตงกวานี่ ไม่ต้องทำร้านก็ได้ครับเนี่ย แถวเดียวนะครับ ก็มีมะละกอครับ มะละกอปลูกทีครับมะละกอเนี่ย มะละกอก็ ปลูกไว้ขยายพันธุ์ได้ครับ แขกนวลครับแขกนวล วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จุใจเลยวันนี้ มะละกอครับ ขุดล้อมขุด ปลูก ขยายได้ครับเนี่ย ปลูกขยายไปปลูกที่อื่นได้ ฟักแฟง สวนตัวอย่างครับนะ สวนตัวอย่าง เพกา เพกานะไว้กินสุกนะครับเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับมันแก่กินไม่ได้ครับ ไม่ใช่ไว้กินสุกนะ ดูที่มันสุกไหม โอ้สุก หมดขึ้นเลยแล้วสุกแสดงว่าหวานนะเนี่ย เพกาครับเพกาแก่ เพกากินลูกอ่อนครับไม่ใช่รอกินลูกสุก บ้าเหรอ ก็ปลูกทุกอย่างครับข่าตะไคร้แมงลัก แมงลักครับ ผักปังครับผักปัง ปลูกทุกอย่างแล้วครับที่นี่ ข่า กะเพรา มีทุกอย่าง <coughs> นี่ทุกอย่าง ไปเด้อขอบคุณครับ เจ้าของสวนครับแก ยากงานครับแปลงเพาะเมล็ดครับ ถาดเพาะเมล็ดนะ ถาดเพาะเมล็ด ซื้อมาตามตลาดครับ ไม่แพงครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จุใจจริงๆวันนี้มาเจอสวนที่มีฝีมือครับ มีความรู้ความชำนาญในการ เพาะปลูกทำให้ได้ผลผลิต เต็มที่ครับ มีเงินมีทองขายได้ครับ